พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่าน
บทอ่านจากพระวรสารตามคำเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ส่วนท่านทั้งหลายตาของท่านเป็นสุขที่มองเห็นหูของท่านเป็นสุขที่ได้ฟัง เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ประกาศกและผู้ชอบธรรมจำนวนมาก ปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านได้เห็นอยู่ แต่ก็ไม่ได้เห็นปรารถนาจะได้ฟังสิ่งที่ท่านฟังอยู่แต่ก็ไม่ได้ฟัง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก วันนี้ เราฉลองวัด พิเศษปกติเดือนกรกฎาคม เราเลื่อนมาเป็นเดือนพฤษภาคม พร้อมกับการเสกหอระฆังใหม่ ก่อนที่จะเสกหอระฆังเราก็มีการเสกบ้านอบรมพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครพนม ก็นับว่าเป็น ประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่ มิสซังของเราควรจารึกไว้ ว่าปีศักดิ์สิทธิ์ เรามีอะไรเป็นพิเศษบ้าง เป็นต้นที่วัดนักบุญอันนาหนองแสงแห่งนี้ วันนี้ พวกเราสังเกตมีพี่น้อง มาร่วมฉลองวัดมากมาย อยู่ข้างนอกก็ไม่แพ้ข้างในจำนวนคนนะ เราให้ความสำคัญกับวัดนักบุญอันนาหนองแสง เนื่องจากว่าที่นี่ ถือว่าเป็นรองอาสนวิหาร ของสังฆมณฑล เนื่องจากว่า พี่น้องได้รู้ดีประวัติศาสตร์ เดิมทีนั้น ที่หนองแสงนี้ เคยเป็นศูนย์กลางของมิสัง พระคุณเจ้า คืออาร์ต พระสังฆราชองค์แรก ก็ ใช้หนองแสงเป็นศูนย์กลางเป็นสำนักพระสังฆราช ต่อจากนั้นก็พระสังฆราชโปรดมก็อยู่ที่นี่ ที่นี่ในประวัติศาสตร์ มีทั้งบ้านเนน มีทั้งบ้านคนชรา มีทั้งบ้านสำหรับเด็กกำพร้า และ มีบ้านสำหรับเตรียมผู้เป็นครูคำสอนด้วย ถ้าเราสังเกตจะมีรูปปั้นของมิชชันนารี ที่เราเรียกว่า ธรรมทูตผู้บุกเบิกสองท่าน ก็คือรูปปั้นของคุณพ่อซาเวียเกโก และรูปปั้นของพระสังฆราช โปรดม ซึ่งในประวัติศาสตร์ เมื่อ 140 กว่าปีที่แล้ว หรือปีคศ 1883 ธรรมทูตผู้บุกเบิกหรือที่เราเรียกว่ามิชชันนารีทั้งสองท่านนี้ ทราบข่าวว่าที่หนองแสง มีคริสตชนจากเวียดนามมาอยู่ที่นี่ พ่อซาเวียเกโกและพ่อโปรดม จึงเดินทางมาที่หนองแสง แล้วก็ได้พบปะกับกลุ่มคริสตชนชาวเวียดนามที่นี่ นี่แหละหนองแสงจึงมีความสำคัญเคยเป็นศูนย์กลางของมิสัง เพราะฉะนั้น วัดที่นี่จึงใช้ชื่อรองอาสนวิหาร เพราะว่า ในช่วงสงครามอินโดจีน สงคราม วัดเก่าหนองแสงของเราก็ถูกระเบิด เหลือแต่หอ ของวัดหอเดียว พระสังฆราชเวลานั้นก็เลยตัดสินใจย้ายศูนย์กลางของมิสัง ไปที่บ้านท่าแร่ เราก็ยังคงรักษาชื่อไว้ ก็คือชื่ออัครสังฆมณฑลท่าแร่และก็ตามด้วยหนองแสง และก็วัดนี้เราก็ยังรักษา ความเป็นศูนย์กลางไว้เราจึงใช้ชื่อว่ารองอาสนวิหาร ที่พ่อเล่านี้คือ พ่อไม่อยากให้พี่น้องลืมประวัติศาสตร์ของเราเอง ประวัติศาสตร์ของมิสัง ของเรา และที่สุสานศักดิ์สิทธิ์ด้านหลังวัด ถ้าพี่น้องเดินไป เราจะเห็น หลุมศพของบรรดามิชชันนารีมากมาย ฝังอยู่ที่นั่น ล้วนแต่เป็น บุคคลสำคัญทั้งนั้นเลย ในภาคอีสาน และในสังฆมณฑลของเรา สิ่งที่พ่ออยากให้ข้อคิดแก่พวกเรา ในโอกาสฉลองนักบุญอันนา พอคิดถึง นักบุญอันนา และนักบุญยออากิม สองสามีภรรยา แม้ไม่มีพูดถึงในพระคัมภีร์ แต่มีจารึกมีบันทึกไว้ในวรรณกรรม ในข้อเขียนสมัยนั้น ที่บอกว่า ยออากิมและอันนา เป็นบิดามารดาของพระนางมารีหรือที่เราเรียกว่าแม่พระ แน่นอน นักบุญอันนาและยอกิม ถ่ายทอดอะไรบ้าง ให้กับพระนางมารี ให้กับลูกสาว พระนางมารี จึงเป็นผู้ที่เจริญชีวิต ตามบทบัญญัติของพระเป็นเจ้า และเราก็เห็นว่า นักบุญยอกิมและอันนานั้นมีบุญ เพราะว่าพระเป็นเจ้าได้ให้ ทั้งสองท่านนั้น ได้ให้กำเนิดกับลูกก็คือพระนางมารี ซึ่งเป็นผู้ที่เกิดมาไม่มีบาป ปฏิสนธินิรมนแม่พระ พระเป็นเจ้าได้เตรียมแม่พระไว้ ผ่านทางนักบุญยอกิมและอันนา นักบุญยอกิมและอันนาได้ทำหน้าที่การเป็นพ่อแม่อย่างดี ถ่ายทอดความเชื่อความศรัทธาให้กับลูก จากนั้นเราก็ดูพระนางมารี ได้ให้กำเนิดพระเยซูเจ้า ได้ให้กำเนิด องค์พระผู้ไถ่ พระเยซูเจ้าจึงมีฐานะเป็นหลานของนักบุญยอกิมและอันนา หลายๆครั้ง พี่น้องไปแสวงบุญ วัดที่มีชื่อว่าวัดนักบุญอันนา เราก็มักจะเรียกว่าไปหาท่านยาย วันนี้พี่น้องมาฉลองวัดนักบุญอันนาหนองแสงพี่น้องหลายคนบอกว่าไปหาท่านยายนี่แหละมาที่นี่นะ พ่อคิดลำพึงไตรตรองถึงครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ครอบครัวของนักบุญอันนายอกิมที่มีลูกคือพระนางมารีมีหลานคือพระเยซูเจ้า พ่อมั่นใจว่า ครอบครัวของนักบุญยอกิมและอันนา เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคน ก็คือว่า นักบุญยอกิมและอันนานั้น ในบันทึกบอกว่า ให้ลูกยาก นะ ให้ลูกยาก กว่าที่จะได้พระนางมารีให้กำเนิดพระนางมารีก็ยาก แต่ท่านทั้งสองก็ได้สวดขอพระเป็นเจ้าในบันทึกโบราณ และก็เมื่อได้พระนางมารี สิ่งที่นักบุญยอกิมและอันนาทำก็คือถวาย พระนางมารีให้กับพระเป็นเจ้า ก็เป็นกำลังใจสำหรับครอบครัวสมัยนี้นะพี่น้อง ครอบครัวสมัยนี้ มีหลายครอบครัว ที่มีความลำบาก ในเรื่องการมีลูก บางทีแต่งงานหลายปีแล้วไม่มีลูก ก็เป็นกำลังใจสำหรับครอบครัวที่มีความลำบากในเรื่องเศรษฐกิจหาเงิน หลายครอบครัวเป็นหนี้นอกระบบ สมัยนี้ ก็เป็นกำลังใจสำหรับครอบครัวที่หย่าร้างกัน บางทีพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะมากทุกวันนี้ เป็นกำลังใจสำหรับครอบครัวที่บางทีลูกเกิดมา ทุกวันนี้ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ แต่ตายายเป็นคนเลี้ยง หรือหลายครอบครัวมีปัญหาเรื่อง ปัญหาของลูกบางทีลูกเกเร ทำให้พ่อแม่ลำบากใจ และปัญหาอื่นๆเยอะแยะพี่น้อง พ่อคิดว่าครอบครัวของนักบุญยอกิมและอันนา น่าจะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเหล่านี้ในสมัยนี้ คืออย่าได้สิ้นหวัง อย่าได้หมดหวัง และที่สำคัญคือ ให้มีความไว้วางใจในพระเป็นเจ้า ทุกอย่างมีเวลาของมัน ปัญหาทุกอย่าง ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ปัญหาทุกอย่างมีเวลาของมันที่จะจบ แต่สำคัญคือขอให้เราอย่าได้สิ้นหวังอย่าได้หมดหวังเป็นต้นผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ให้มีกำลังใจ นักบุญยอกิมและอันนา มีพระเป็นเจ้าเป็นที่พึ่ง มีพระเป็นเจ้าเป็นหลักยึดเหนี่ยว เป็นผู้ที่ยำเกรงพระเป็นเจ้า และวางใจในความช่วยเหลือของพระ เพราะฉะนั้นครอบครัวของเราทุกๆคนนะพี่น้องนะ ถ้าหากว่าเราประสบปัญหาในครอบครัว ก็ขอให้เรายึดมั่นในพระเป็นเจ้า อีกประการหนึ่งที่พ่ออยาก บอกพี่น้องเมื่อเราคิดถึงครอบครัวของนักบุญยอกิมและอันนาก็คือ ท่านทั้งสอง ถ่ายทอดความเชื่อความศรัทธาให้กับลูกสาวคือพระนางมารี พระนางมารีก็ดูแลเอาใจใส่พระเยซูเจ้าอย่างดี เป็นต้น ในการดำเนินชีวิตถือตามพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราพ่อแม่ หน้าที่ ที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือการเอาใจใส่วิญญาณของลูก หรือที่เราเรียกว่าถ่ายทอดความเชื่อให้ลูกของเรา เราอาจจะให้สิ่งดีๆแก่ลูกเช่นการศึกษา มรดกทรัพย์สินเงินทอง หาไว้ให้ลูก แต่มีอันหนึ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือ วิญญาณของลูกเราอย่าละเลย เราจะต้องเอาใจใส่วิญญาณของลูกเรา ให้เขารู้จักพระเป็นเจ้า ให้เขามีความยำเกรงในพระเป็นเจ้า ให้เขารู้คุณค่าพระวรสาร หรือที่เราเรียกว่า คุณธรรมจิตลมพระวรสาร เราพ่อแม่ จะต้องทำหน้าที่เป็นครูคนแรกครูคำสอนในครอบครัว พ่อประทับใจ ที่พ่อได้ยิน เรื่องราวของแม่บางคน มีแม่คนหนึ่งเล่าให้พ่อฟังว่า เขาเห็นยายของเขาสวดสายประคำตลอด เขาเลยถามว่ายาย สวดอะไร ยายเลยตอบว่าสวดพลมารี มันแม่นหยังพลมารี หลานถามยายมันแม่นหยังพลมารี เสร็จแล้วก็เห็นยายออกจากบ้านยายไปใส่ ยายตอบว่ายายไปประชุมพลมารี มันแม่นหยังหลานคนนี้คิดในใจ อยากรู้ว่าพลมารีคืออะไรแต่เห็นตัวอย่างของยายไปวัดไปประชุมพลมารีสวดสายประคำตลอด เสร็จแล้วหลานคนนี้โตขึ้นมามีครอบครัว เริ่มมีคนชวนมาเป็นพลมารีเขาก็ มันเป็นยังไงเป็นพลมารีลองเข้าไปดูซิ และที่สุดก็ทุกวันนี้เป็นผู้นำพลมารีของมิสังหนึ่ง เขาเล่าบอกว่าเขาเป็นพลมารีเพราะเห็นตัวอย่างของยาย นี่คือการถ่ายทอดความเชื่อด้วยชีวิต แม่อีกคนหนึ่ง เลี้ยงลูกสามีทิ้งเลี้ยงลูกคนเดียว ส่งลูกเข้าบรรเนนจนจะได้บวชแล้วเวลานี้อีกปีสองปีก็จะได้บวชแล้ว แต่แม่คนนี้สอนลูกเสมอ ไม่ให้คิดกับแม่นะ ให้ตั้งใจก้าวหน้าต่อไป และลูกคนนี้ เป็นเณรที่ดี ไม่เกเรทั้งที่พ่อทิ้งตั้งแต่เกิดมา2 เดือน แต่ไม่เกเรเพราะว่าเห็นแม่ไปวัดตลอด แล้วแม่พาไปวัด และแม่จะสอน2 อย่าง ลูกเณรคนนี้เล่าให้พ่อฟังว่าสิ่งที่เขาจดจำแม่สอนคือ1ให้เป็นคนมีระเบียบวินัย2ให้เป็นคนเสียสละ แม่สอน2 อย่างนี้เสมอ ให้มีวินัยในชีวิตและให้เป็นคนเสียสละอย่าเห็นแก่ตัว ให้เป็นคนใจกว้างใจดีกับคนอื่น แล้วแม่คนนี้ก็เป็นตัวอย่างลูกสวดนะ มีปัญหาอะไรให้ร้องหาพระเจ้าสวดหาพระเจ้าเสมอ แล้วพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา เพราะฉะนั้นตัวอย่างของนักบุญยอกิมและอันนาถ่ายทอดความเชื่อให้แม่พระ แม่พระส่งต่อให้พระเยซูเจ้า ครอบครัวของเราก็เหมือนกัน หน้าที่ใหญ่หน้าที่เอกคือการถ่ายทอดความเชื่อ ความยำเกรงพระเจ้าให้กับลูกหลาน นี่แหละ สิ่งที่พ่ออยากแบ่งปันกับพี่น้องในทุกวันนี้ ก็ขอพระเป็นเจ้า ได้อวยพระพรครอบครัวของเราทุกๆคน ให้อยู่ในศีลในพรของพระ เป็นครอบครัวที่เข้มแข็งมั่นคงในความเชื่อ เป็นครอบครัวที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง สมกับที่เขาเรียกว่าบ้าน คือวัดน้อย ขอให้บ้านของเราเป็นวัดน้อยๆมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง พ่อแม่ลูกสวดด้วยกัน พ่อแม่ถ่ายทอดคุณค่าพระวรสารให้ลูก พ่อแม่พาลูกไปวัดเป็นตัวอย่างความเชื่อความศรัทธาให้กับลูก พ่อเชื่อแน่นอนว่าครอบครัวนั้น พระเจ้าจะอวยพรและไปรอด ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆคน